อ่ะ นี่ครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับผมนะครับไร้สังกัดดังซึ้งฮะ คลิปนี้ก็ มาทดลองนะครับขับเจ้าแทงสามร้อยนะครับรถ ยอดฮิตติดกระแสช่วงนี้ก็เป็นความฝันของใครหลายๆคนนะครับ วันนี้มีโอกาสได้มาลองเทสลองขับนี่แทงสามร้อยครับระบบภายในครับผมตรงนี้โอ้โหหรูหรามาเห่า อืมนี่ครับสวยงามนะครับ ระบบภายในช่องไม่ว่าจะเป็นช่อง แอร์นะฮะเห็นไหมฮะ มันเหมือนรถที่ หรูๆนะครับผม อ่านี่ครับสำหรับใครที่เคยขับรถหรูก็ อาจจะรู้ว่ามันเหมือนตัวไหนเนาะนะครับพวงมาลัย นะครับก็โอเคอยู่ฮะนี่ เป็น แทงดีเซลนะครับนี่ครับ มีสลูปด้านบนด้วยนะครับนี่สลูปด้านบนเอาลองเปิดดูสิ นี่ สลูปด้านบนครับกับ ในรถที่ราคา นะครับไม่แรงเท่าไหร่เนาะนะครับหัวเกียร์พี่น้อง ดู ระบบภายในของเขาครับสุดยอดมาก ตัวนี้มีตัวเบ้าจับ เวลาขึ้นรถจะเราจับดึงได้ใช่นะมีการจับการอะไรดึงได้เออเห็นไหม นี่ครับ อ๋อสีสันครับตัวนี้เขาเรียกว่า ลายนะครับเป็นสีเทานะครับ เขาเรียกลายอะไรแบบนี้นะไม่รู้อ่ะเราไม่รู้เนาะ นะครับนี่อ่ะการขับนะการวิ่งการขับ นะครับ ก็นิ่งดีแล้วก็ การออกตัวก็ไวอยู่พอสมควรนะครับ เป็นครั้งแรกที่อ่าเป็นครั้งที่สองนะวันแรกที่เราไปเทสดูก็ได้ถ่ายทำให้ดูแล้วแต่วันนี้นะครับ ก็ถ่ายเองด้วยแล้วก็ ขับเองด้วย นะครับถามว่า เอ่อมันนิ่งไหมก็นิ่งอยู่ นะครับ เอ่อไม่รู้แต่ผมความความรู้สึกของผมว่า เอ่อเหมือนยางมันแข็งไปนะครับ มันตึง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 นะครับมองดูยางนี่กลมดิกเลยเหมือนกับเติมลมเยอะนะครับ ความรู้สึกของผมนะ นี่ครับ การเป็นเกียร์ออโต้นี่รู้สึกว่า เขาจะระบบเขาจะ ไม่ค่อยดึงอ่ะนะครับคือมัน เขาเรียกอะไร นะครับมันไม่ค่อยดึงอ่านี่ครับเราลืมบอกไปเมื่อกี้ อ่ารถยังอ่าคาเกียร์อยู่นะนะครับเกียร์อยู่เกียร์ดีนะครับเกียร์เดินหน้า ทีนี้รถติดอ่ะพี่น้องเห็นรถติดด้านหน้าไหมรถติดพอรถติดด้านหน้าปุ๊บเราสามารถอ่าเหยียบเบรกแล้วก็กดนี่ก็กดหัวเกียร์ตรงตรงนี้ครับ เป็นตัว P ใช่ไหมตัว P นะนี่ตัว P คือตัวเบรกไฟฟ้านั่นเองเราสามารถกดตัวนี้ นะครับแล้วก็ ทำให้รถจอดโดยที่เราไม่ต้องไปเหยียบ นะครับเหยียบเบรกตรงขา นะ นี่ครับความล้ำสมัยของเขาก็ ใน ราคารถที่ หาไม่แรงเท่าไหร่นะครับ ในราคารถที่ไม่แรงเท่าไหร่มันก็ ประมาณนี้ฮะ หรูหรามาเห่า อืมด้านหลังครับเป็นรถห้าที่นั่ง นะครับนี่มีสลูปด้านบนเห็นไหมครับพี่น้องมีสลูปนี่คือสลูปด้านบนนะครับตัวนี้สลูปด้านบนนะ อ่าในระบบ A ระบบอะไรต่างๆรู้สึกว่า ฟังก์ชันเนี่ยมาเยอะ อันนี้ตัวลมปรับ นี่ลงคาเห็นไหมลงคาเนี่ย ถ้าเมื่อกี้ปรับนี่เออนี่ออกนี่ อ้าว ไปแล้วครับ อ่านี่เราสามารถปลดแล้วก็ไปต่อได้ครับ นี่ครับ โอ้รู้สึกว่าออปชั่นแน่นๆครับคันนี้ แทงสามร้อย เป็นรถยอดฮิตติดกระแสนะฮะช่วงนี้ กำลังมาแรง นาฬิกาเหรอ ใช่ไหม เป็นนาฬิกาเนี่ยแต่เราต้องตั้งเนี่ยเนี่ยเหมือนนาฬิกา ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะ นี่ครับการวิ่ง อ่าบนพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ อืม แต่ตอนนี้ก็คือยัง อ่าเดิมๆทุกอย่างนะครับ เดี๋ยวมารอติดตามวันนี้ครับ เดี๋ยวจะถ่ายทำให้ดูว่า อ่า คันนี้นะฮะ จะไปทำอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ก็ ถ่ายให้ชมนะครับ กับ ภายในเจ้าแทงสามร้อยกับการใช้งานจริงนะครับการทดลองขับจริงนะ นี่ สวยๆนะครับผม เหมือนยางจะแข็งไปนิดนึง มีความรู้สึกได้ครับ นะฮะจากการที่ เราขับรถมาหลายๆคันเนาะ มันเหมือน หน้ายางมันแข็งหรือว่ายางมันแข็งนะมันจึกตึกจึกตึกนะฮะ รู้สึกรอบจะไวอยู่กับ เปรียบเทียบกับคันที่ เราเคยใช้มาเนาะ เนี่ย ตัวเกียร์รอบตัดก็ รู้สึกจะสมบูรณ์อยู่นะมันไม่ค่อยกระชากนะครับ แต่ระบบเบรกนี่รู้สึกว่ามันจะลึกไปนิดนึงนะ เบรกเขาจะลึกนิดหนึ่ง ตามความรู้สึกนะครับเป็นความรู้สึกส่วนตัวนะ นะครับสำหรับใครที่ใช้เจ้าแทงสามร้อยก็คงจะรู้กันดูกันดีอยู่นะครับช่วงนี้ ยอด การจองนะได้สัมผัสได้พูดคุย นะครับยอดการจองยอด การ ขายนะครับมาแรงมาดีมากนะครับ สำหรับคนนั่งข้างก็นั่งเหงาเลยนะฮะ หาวิธีการ เนี่ยหัวเกียร์นะ หัวเกียร์เขาเนี่ยอือหือ อย่างเงี้ยนะครับ แหมเห็นแล้วก็ นี่ครับถุงยัง ตัวพลาสติกที่ติดนะครับโลโก้ยังไม่เอาออกนะ เขาบอกว่าเจ้าแทงเนี่ยถ้าเราอยากจะ ยกขึ้นยกลงใส่ยางใหญ่ใส่ยางน้อย คือทำได้หลายอย่างโหลดยกขึ้นยกสูง นะครับ เขาบอกว่าอย่างนั้นนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ ถ้าใครอยากจะทดลองขับนะครับเจ้าแท้งสามร้อยก็แวะเข้าไปที่ โชว์รูมได้เลยครับ ทุกสาขาครับผมมีรถทดลองขับครับผมโอเคครับคลิปนี้บ๊ายบายครับ